แบบใครจะเกิดอะไรยังไงก็รับผิดชอบตัวเองกัน แต่ว่านิกรู้สึกว่าตอนนี้ไปทำงานโรงแรมอะแล้วรู้สึกว่าทุกๆคนให้ความสำคัญของวันนี้เท่าเทียมกัน ทุกๆคนแบบคือเอาง่ายทุกคนให้เราเปลี่ยนแนวคิดนะสำหรับผู้บริหารให้มองซะว่าวันเกิดเขาอะปีหนึ่งมีครั้งเดียวเอง เราจะจัดงานแบบนี้เพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าโอเควันนี้ไม่มีใครลืมนะ อย่างน้อยกลับไปบ้านถึงจะไม่มีใครจำเขาได้ หรือเขาแบบ ไม่ได้ถูกจำแต่ว่าที่ทำงานทุกคนนะคะจดจำได้เสมอและการเลี้ยงนอกรอบของแบบเราพนักงานกันเองที่แบบเออนัดกันไปกินข้าวนอกรอบอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบดีมากๆ ซึ่งนะคะนิกชอบตรงจุดนี้ก็เลยเอามาแบบว่าปรับเปลี่ยนแล้วก็มาใช้กับที่ทำงานด้วยนี่ทำงานโรงแรมทุกๆที่ก็จะมีเทศกาลไม่ว่าจะคริสต์มาสฮาโลวีน or anything else ที่แบบเป็นเทศกาลแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เขามีการ decoration ตกแต่งสถานที่แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ bore มันไม่น่าเบื่อ มันแบบมีอะไรให้เราลุ้นอยู่เสมออะไรค่ะ แล้วเราเป็นคนที่ชอบ create ด้วย เราทำให้แบบว่าเออ การทำงานนี้ไม่ยมทำให้อัษรามีรูปแบบที่แบบ เป็นร้านเครื่องเขียนที่ไม่เหมือนใครแน่นอน เชื่อว่าไม่ค่อยมีผู้บริหารแบบไหนหรอกที่แบบเขาจะมานั่งทำอะไรแบบนี้ แต่ว่านิกเชื่อว่ามันคือความสุขของนิกอะไรเงี้ย เออเราก็เลยแบบว่าเอามาปรับใช้กับธุรกิจของเราขอบคุณประสบการณ์ตัวเอง แล้วก็ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่ รู้สึก ไปกับเราจริง ๆนะคะแล้วก็นะคะรักอัษราใช้บริการอัษราแล้วก็บางคนที่อาจจะแบบไม่เคยเป็นลูกค้าเรามาก่อนแล้วแบบมาเปิดใจใช้บริการเราก็ขอบคุณมากๆค่ะที่แบบให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการดูแล ยังไงก็เชื่อนะคะว่าอัษราเราก็ยังจะเติบโตไปข้างหน้าเรื่อยๆเรามีอะไรแบบใหม่ๆมาเซอร์ไพรส์ทุกคนธันวา